นะครับ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีชาวเกมได้ใจนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นวิธีใช้โปรแบบที่2นะครับ ก็หลายคนบอกว่าโปรตัวเนี้ย อย่าพึ่งนะครับ โปรตัวนี้นะครับ หลายคนบอกว่าใช้ไม่เป็นนะครับ ใช้ยากนะครับ ใครที่ใช้เป็นก็ใช้ไปแบบที่1นะครับ แต่ใครที่ใช้ไม่เป็นก็ให้ใช้แบบนี้นะครับ ให้อย่าเพิ่งเข้าเกมนะ ให้กดเบราว์เซอร์เลย เลือกที่เดสก์ท็อป แค่นี้ หน้าจอเดสก์ท็อป กดโอเค แค่นี้ ตัวโปรก็จะออกมาละ เห็นไหม กดแค่นี้ ตัวโปรก็จะออกมา ถ้าแบบนี้ไม่ได้ แบบนี้ก็ได้ แตกไฟล์อย่างนี้ เห็นปะ มันก็จะออกมา เข้าใจไหม ดูอีกทีนะ เบราว์เซอร์ เดสก์ท็อป โอเค แล้วฉีด เนี่ย จะออกมาละ ทำไม แล้วตัวลบโปรมันคือตัวอะไร ก็มาดูกัน เบราว์เซอร์ เดสก์ท็อป เหมือนกัน ฉีดออกมา ในตัวโปรเนี้ย ผมจะรวมโปรที่ผม มันจะเป็นไฟล์เดิม ที่ผมโปรทั้งหมดเนี่ย ให้ฉีดเข้าไปนะครับ ก็ถ้าใครที่แบบไม่เข้าใจกับตัวนี้ ก็คือเวลาเล่นโปรก็เข้าเล่นปกติ เข้าเกม สมมุติเข้าเกมละ เข้าเกมละ ให้ดึงโปรใส่ ดึงโปรใส่แล้วก็เข้าเล่น เล่นเสร็จออกมาปุ๊บ ออกมาแล้ว ให้ดูชื่อนะครับ 089 ให้ก๊อปตัวนี้ 089 ก๊อปปี้ ก็ไปใส่ที่กล่องที่เราใส่เข้าไปเมื่อกี้อะ ก็คือ เวลาที่แบบใช้โปร ก็คือ ตัวนี้ สมมุติ ตอนนี้เราเข้าเกมอยู่นะ เราเข้าเกมอยู่ ตอนเราเข้าเกมอยู่ เราดึงไฟล์โปรใส่เข้าไป เราดึงไฟล์โปรใส่เข้าไปละ ถ้าใครไม่แน่ใจว่าเป็นโปรหรือเปล่า ให้ลบ 089 แล้วดึง เอ้ย หาย ให้ดึงเข้าไปเลย อย่างนี้ เห็นไหม 089 แล้วตอนนี้เราเล่น ตอนนี้เราเปิดเกมอยู่นะ สมมุติเราเปิดเกมอยู่ เราก็เล่นเกมไป พอเล่นเสร็จออกจากเกมปุ๊บ ออกจากเกมแล้วให้เอาไฟล์ตัวเนี้ย ลบโปรตัวเนี้ย แตกออกมาจะเป็นตัวนี้ ก็ให้เอาตัวเนี้ย ทับลงไป โอเคไหม ส่วนคนที่ไม่อยากโหลดไอตัวลบโปรเนี่ย เพราะว่ามันมีไฟล์หนัก ใครที่ไม่อยากโหลดนะ ก็ให้ทำการก๊อปไฟล์จริงไว้ก่อน แล้วค่อยลงโปร เข้าใจปะ ก็แค่นี้แหละ ง่ายๆนะครับ ขอบคุณครับ